พี่อูต้าเอาที่จำได้เลยแบบ ปีสองปีเนี้ยเปลี่ยนมือถือมากี่ครั้ง มือถือเอามือถือ
รอบเดียวรอบเดียวรอบเดียว
รอบเดียวใช่ไหมแล้วจำได้ป่ะว่าเปลี่ยนเคสไปทั้งหมดกี่ครั้ง
อ่า เอออันนี้ยากกว่าพี่อันนี้ยากห้าหกครั้งได้อะพี่เออเยอะอะเยอะอะเออ
ห้าหกครั้งใช่ปะ ทีนี้เคสเก่าตูต้าเอาไปไหน
เก็บดิครับผม ผมไม่ได้เอาไปทิ้งหรอกพี่ลี่
พอเราเปลี่ยนมือถือปุ๊บอะมือถือรุ่นเก่าบางทีบางที่มารับ
เดี๋ยวผมเอง
e-waste อะไรเงี้ยสามารถมีที่ไปต่อแต่ว่าเคสมือถือที่ทำมาจากซิลิโคนหรือว่าพลาสติกตัวเนี้ยกลับกลายไปว่ามันไม่สามารถที่จะไปต่อได้พี่ตูต้า
อือหือ พี่ลี่และแน่นอนครับมันจะต้องแก้ไขได้ด้วย
อะไร
ไปพี่ลี่เคสมือถือย่อยสลายได้เออ
เคสมือถือย่อยสลายได้
สักที
texture ตัวเนี้ยมันคือเป็นพวกแบบฟางข้าวโพดอะไรประมาณนี้ทำมากับอะไรอีกนะ
อ่า เม็ดพลาสติกชีวภาพ
ทั้งสองสิ่งนี้สามารถย่อยสลายได้ทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่าฮะ
คือย่อยสลายอะมันนานไหมพี่ลี่
ถ้าเราจะย่อยสลายจริงๆนะ
อ่า
เราจะต้องเอาสิ่งนี้ไปทำการฝังกลบคำว่าฝังกลบในที่นี้ก็คือต้องหาเป็นแบบคล้ายๆดินหรืออะไรก็ตามแต่หรือเป็นต้นไม้หรืออะไรก็ตามแต่
อ่า อ่า อ่า
ขุดดินขึ้นมาปุ๊บเอาเคสตัวนี้ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะฝังลงไปใต้ดินแล้วก็กลบดินปุ๊บอันเนี้ยมันเรียกว่าการฝังกลบซึ่งระยะเวลาในการย่อยสลายของมันน่ะจะมีระยะเวลาอยู่ประมาณสักครึ่งปีหกเดือนจนถึงประมาณสามปีถามว่าเฮ้ยทำไม
อืม อือหือ อืม อืม
range เวลามันค่อนข้างกว้างขนาดนั้นเป็นเพราะว่าการย่อยสลายของตัวเคสเนี้ยมันจะใช้ปัจจัยสำคัญทั้งหมดสามอย่างพี่ดูต้าอย่างแรกเลยก็คือจุลินทรีย์นั่นเองอย่างที่สองก็คือความร้อนและอย่างสุดท้ายก็คือความชื้นถ้ามีสามตัวนี้นะคะอุณหภูมิพอเหมาะทุกอย่างโอเคเหมาะสำหรับการย่อยสลายเนี่ยอาจจะย่อยสลายได้ภายในแบบ
อือหือ อ่า
หกถึงแปด เดือนอะไรประมาณนี้ได้เลย
อืมคือคือถ้าพูดก็คือมันไม่สามารถที่จะแบบว่าบางคนอาจจะเข้าใจว่าเคสย่อยสลายได้คือใช้แบบเนี้ยแล้วพรุ่งนี้ตื่นมาก็คืออะไรบาง
อืม
นี่ก็คือบาง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เออมันไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่ามันอาศัยปัจจัยอย่างที่พี่ลิลลี่บอกมาเมื่อสักครู่นี้ด้วย
อือฮึ ใช่ พอดีว่าอันเนี้ยลี่ใช้เองเหมือนกันพี่ตูต้า
อืม
จะมีความ before after นิดนึงขอเปรียบเทียบอันนี้ใช้ประมาณสักประมาณ
เออ
หกเจ็ด เดือนได้ประมาณนี้
อ่าอ่าอ่าพี่ลี่แล้วแบบอย่างผมอะเป็นคนที่ชอบติดสติกเกอร์มากเลยอะบนเคสอะไรเงี้ยคือถ้าเวลาเรา
ครับ อ่าฮะ อือฮึ
compose อะคือเราต้องดึงสติกเกอร์ออกปะ
อือฮึ ถูกต้องครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวที่ compose จะเป็นตัวที่เป็นเป็นแค่ตัวเคสอย่างเดียวก่อนที่จะเอา compose แนะนำให้แกะออกก่อน compose จะมีเวลาเร็วขึ้นแล้วก็มีความง่ายขึ้นในการ compose นั่นเองอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับ
อืม
วัยยุคนี้ที่แบบทุกคนมีสมาร์ทโฟนถูกปะแล้วเราก็อยากที่จะแบบมีเคสในการปกป้องสมาร์ทโฟนของเราไม่ให้เป็นรอยแต่ล่าสุดก็คือจอแตกเพราะว่าทำตกอ่าไม่เกี่ยวนะคะทำตกในการเอาหน้าจอลงเคสไม่เกี่ยวเคสอันนี้ดีมาก
เออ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  อ่า จอแตกใช่ ใช่ <laughs>
อันนี้ก็เป็นอีก choice นึงสำหรับคนที่แบบมองหาตัวเลือกในการแบบอยากจะเคสมีเคสด้วยแบบป้องกันด้วยรักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วยในตัวใช้เสร็จปุ๊บไม่เป็นภาระไม่เป็นขยะบนโลกใบนี้ต่อไปฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับเคสย่อยสลายได้อันนี้จ้า
อ่าอ่า นี่เลยครับ